กล้วยน้ำว้าออร์แกนิก35 บาท
หวีละเหรอครับ
หวีละ35 บาท
ไหนดูซิสินค้าอยู่ไหน ว้าว
ข้างนี้28
โอ้20ได้ไหม
นี่
25ได้ไหม
ได้
เก็บอะไรครับวันนี้
เก็บส้มค่ะ
เราเก็บส้มเหรอครับ ส้มอะไรนะ
ไม่รู้
ส้มจี๊ด
ส้มจี๊ด
โอ้โหเยอะเลย อยู่ไหนมั่ง
นี่
โอ้โห หนึ่งลูก สองลูก สาม ตรงนั้นเยอะจังเลย เอาไปทำอะไรเนี่ยส้มจี๊ด
ไปขาย
ไปขาย อะไรคัดเลย อยู่เยอะอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
สูตรอะไรเนี่ย ชัวร์ป่ะเนี่ย โหน่ากินจัง อันนี้น้ำผึ้งเยอะไหมอะ
น้ำผึ้ง เยอะ ทำไมมันไม่ขาด
มันไม่ออกมามันเหนียวไง มาแล้วมาแล้ว